เตรียมพร้อมลั่นแล้วครับ วิบากครับ
เรียบร้อย
หวานเจี๊ยบ ย่านมันแห้งนะ มันออกไหล วันนี้มันขรุขระบ่วะ
ขรุขระแล้วเนาะ
ขรุขระแล้วเนาะ
เป็นฮ่องนั่นเหรอ
โอ้ ลำมาเขียวไหนเขาบอกมา ลำโพงมาเปิดฟังเพลง
วันนี้ก็มีเล่นวิบากกันนะครับวันนี้
เปลี่ยนแนวครับ
ป่าอ้อยเปลี่ยนแนวกันหน่อยครับผม
สวัสดีครับผม
เปลี่ยนแนวกันสักหน่อย จากทางเรียบมาเล่นทางลูกรังสักหน่อยครับผม เอนดูโร
เฮ็ดบั้งไฟน้อยมาจุดเฟียงมื้อหน้า
พร้อมลั่นครับ สองลำครับ สามลำครับ เวฟอีกหนึ่งลำ
เปิดเม็ดให้เข่งให้อย่างดี โซ่ตกแม่ลูก
โซ่ตกเด้อ
อ่อนโพด แต่ผมว่ามันพอดีเลย
เครื่องบักอย่างดังเลย แล่นที่ไหนเลย
เดี๋ยวรอจารย์เพิ่งมาเลียนแบบมันรถไต่ถังเด้ รถไต่ถังนี่นะ
โอ้ยใส่กันด้วยเหรอ
เฮ้ย
เอ๊ะเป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 ๊ะ
ไปกันเด้แต่ตัดไปตัดมาว่าเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนไม่กับเขา ได้การมาเวียต้อง
กูบอกเลยฝนตกมีมันอ่ะเสร็จ
จะเบิ่งรถได้นี่
จับ GPS รถเราด้วย
ไอ้โรงขาตั้ง ลงเอก โอ้ยสระรถเวียว่ะกินเรื่องว่ะ
ลืมบอกกันว่าเบรกว่าดีเด้อวะ
ตั้งเบรกให้เราเนี่ยล่ะ
เดี๋ยว
มันยังไม่ดีเขาจ้ะ
มันก็ดีกว่าเก่าอยู่
กินเบี้ยเสียวะเยี่ยมร้อยเลยวะ หมดเด้อวะ
ปวดแรงอ่ะ
เบี้ยว่ะบอกแล้วท้องขาวอ่ะ
แรงอีหลี เสียงอ่ะปวดเสียงอ่ะเอา ปวดแรง
เด็กเป็นทุ่งเลยเสีย
เสียงหยังแก๊ดแก๊ดแก๊ดอยู่น่ะเสียงหยังแก๊ดแก๊ดอยู่น่ะ
รถตัว
บ้านรถอันเอ็มอ่ะ
รถ
เอ้ยรถไก่อ่ะ
โซ่
เดี๋ยว
กับบูทมันก็ดีลูกปืนบ้าง เนี่ยวันติดใจคือว่ารถที่ห้างอ่ะ
อ่า
มาเอาเรื่องจัดเลย
หาว่ามีได้เฮงเหมือนรถเดิมๆอ่ะ
คือนะ
ที่อะไรอยู่ผ่าแม่งไหนปิดก๊อกกันกลางก็
อ๋อกาสั้นอ่ะ
แม่งว่ะ ยี่ห้าร้อยยังเดียว ผู้ใดเซ็ตรถผู้ใดเซ็ตรถ
ช่างมี่ครับ
เดี๋ยวนี้
โดยช่างมี่ออโต้ครับ ใครต้องการวิบากครับ จัดมาเลยครับช่างมี่ออโต้ครับแรงทุกคันครับ
เครื่องเงียบเลยไม่เสียง
ได้การว่าเสียงมา
ได้การได้การ
เขาไม่ได้เติมน้ำมันเลยเมื่อกี้นะ เขาไม่ได้เติมน้ำมัน
ผมไปขี่มารอบนั่นน่ะ
เนี่ยเลย
ผมไปขี่แล้วก็มาจอด
เครื่องโคตรเงียบอ่ะ
ลูกวางไม้อีก
โอ้ยมีโน้นวะเฮ้ยน่าสนใจว่าโอ้แห้งเลยวะโคตรแห้งอ่ะ แป้นเนี่ยโคตรแห้งอ่ะโอ้ TS 100เดิมๆครับโอ้โหวิ่งได้ขนาดนี้ ยอดไปเลยครับผม โอ้โห โอ้สุดเสียงเลยวะ ตายสุดเสียงเลย โอ้ยโคตรแรง ชิบหายแล้วทีเนี้ย TS 100แรงที่สุดในโลกก็ TS 100เนี่ยเครื่องเดิมด้วยครับผม ซัดหมดปอกไม่มียั้งครับผม
มีห่างเนาะคน
มาแป๊กตอนสุดท้ายครับผม
จับกูแล้วเนาะ ไปแล้วไปแล้วนะ
ในทางนั้นมันไม่ค่อยดีแล้วพี่เนาะ
แม่นมันสิดีช่วงเนี่ยช่วงเสาไฟเนี่ยไป
ช่วงนั้น
ไปแหงนะ
หล่อมันพี่มันถึกอันนี้อะเนาะพี่เนาะต้องเป็นขี้ตมนะ จะลองขี่รถได้ไกลแบบแม่งโคตรแรงขึ้นน่ะ ว่าบ่ตกเลย ว่ามันช่วง นะ คือช่วงหลังมาไหมกัน
เฮ็ดให้มันนุ่มไหม
ไปวันอีกอะ
สีเหลืองเนี่ยมองเห็นทุกแบบทุกหม่องเลย โอ้เทียหน้าผมขอซะนี่เหรอพี่เทียหน้า
นี่มัน 150เลยเนาะ
อีหลี
หาม เจน่าได้ด้านบันนี้แม่ง
วาดฝันไว้
ไกลมาเติมกัน
ผมวาดฝันไว้
ปิดรูปไปตัดบัวแบบเบ็ดแล้วปิดเลยปิดแบบนี้
ติดแบบ
เพิ่นแล้วเบรกสไลด์ว่าหมดแล้ว ช่างมีออโต้ครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ
ออกข้องกันตามกันเลย
ไอ้นี่ยังว่านะ เก่งกุ๊บช่วยกินน้ำไหลพี่ ตามกายไปได้แต่เรา
ไปได้เลยวะ
ตายแล้วนะสูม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 
แห้งนะวะ ซูมซูมซูม
สูมสูม
ซูมซูม ซูมซูม
อยู่แล้ว
ก็คือ CIF อ่ะ
เนาะเสียงคือ CIF เลย
ที่รถเปลี่ยนมาปะ
เออมาว่าเดี๋ยวนั่งไว้นะเดี๋ยวนั่งไว้
ตัว กำลังแข่งกันอยู่ โอ้โอ้โอ้ ไอ้ดวงอ่ะ
ได้งานนี่เดียว
แรงเพีย
ก็ได้งานนะ
โคตรแรงอะรถพี่โดงอ่ะ
อีกจัดอีกรอบครับรอบนี้ TS 125ครับ
หอม
TS 125กับเวฟ 110i ครับ เตรียมตัวแล้วครับ
ที่แล่นดีเลยรถส่งละ
ตามมาเนี่ย
ว้ายที่ปัดใต้เขานะ
เดี๋ยวนี้เออบ้า
เอากลัว
เออ เอา หนึ่งสองสามเฮ้ย โอ้ สนุก
โอ้ก็แรงอ่ะก็แรงชนะเลยว่ะเขา ก็แรงอ่ะ แรงบัวแรงบัวรถตัว
เบื่อแล้ว
ชนะเรียบร้อยสิบแล้วโอ้ยมึงพลังท้องขาวมึงเข้าแห้งก็กว้างแดดอีก แห้งก็กว้างแดดบอกเลย
แข่งไก่นะ
แห้งก็กว้างแดดวะสต็อปไปกันกัน
มันบัวมันเห็นเบิด
พูดละว่าไหนแซงนู่นเลย
โอ้ไก่แสงวะ ไก่กินไก่วะ มันมีหลุมเด้อสัตว์แห้งไหลเด้อพัดตกหลุมตายเลยเอ้ยตกหลุมลงแล้วว่าเวียด โอ้แห้งเด้อวะเอาสินะ โคตรแห้งเลยวะ นี่หลุมเด้อหลุมมึงเด้อต้นไม้
เฮ็ดมืออ่อนอย่าเก่งมือ
เออแม่นเฮ็ดมืออ่อนปล่อยพาไปเลย
เฮ็ดแขนอ่อน
เออในวงบอลสล็อตนะ นี่หลุมอยู่เนาะหลุมมาแง่ มันเด้อวะ เพื่อเบียกได้รถแต่มึงมึงมีรถอ่ะ ไอ้ เอ็ม110ชนะว่าขาดเลยวะ โอ้ขาดเลยวะ โอ้ชนะขาดวะ ไม่อยากขับไปซื้อวันนะมันยังไม่ชินมือซื้อ
บ่ฉีดฝุ่นมันเข้าตา
เออแข็งเด้อวะ
ผู้ใดน้ำหนาผู้นั้นได้เปรียบยังวะเนาะ
ไก่มันนะไก่มันนะ หาฟันขี้ซ้ำนี่กับมวนแล้วฮะ
เฮ็ดเสียงกันให้เราไหม
เออ โคตรแห้งเลย โคตรแห้งเลยขี้ไหนกับว่างวะ นอนเลยวะ เครื่องดังเลย
ไรเมื่อกี้เลี้ยวมาทันบักไก่มา
โคตรแรงอ่ะ
โคตรแรงอ่ะ